สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดกับนกอีกแล้วค่ะ อยู่ในป่าต้นสนเล็กอีกแล้วค่ะทุกคนจ้า แล้วก็เราเจอเห็ดเราแล้วนะทำไมกล้องมันเอียงๆ <laughs> นี่เลยจ้า เห็ด Trattkantarell ดงนี้สวยมากกำลังขึ้น ดีใจมากเวลาเห็นเห็ดทรัทหรือว่าเห็ดอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดในป่าต้นสนเล็ก เพราะว่าเขาจะยังอยู่กับเราไปอีกนานทุกคนจ้าป่าต้นสนเล็ก ให้ดูป่าเขาเพิ่งตัดแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการตัดแต่งเห็นไหมคะ ก็คือตัดต้นเนี่ย ตัดออกให้มันบางตาขึ้นเพื่อที่ต้นที่เหลือเขาจะได้โตได้รับแสงอย่างเพียงพอ อันนี้ก็จะค่อนข้างเดินยากนิดนึงค่ะ กิ่งไม้ละเกะละกะ เก็บเห็ดกันเลยค่ะ เห็ดสวยมาก อันนี้สวยมากทุกคนจ้ะ ชุบตัดเอาชุบๆเลย แต่นกขยับกล้องตามเห็ด แต่ขอให้เห็นวิวเห็ดสวยๆก่อนค่ะ เห็ดสวยมากกำลังพอดีเก็บ ก็วันนี้อากาศดูแบบครึ้มๆ ไปค่ะขยับกัน เอาตัวที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ ใกล้จะถึงฤดูการล่าสัตว์แล้วจ้าทุกคนจ้า ถ้าฤดูการล่าสัตว์เริ่มต้นเราก็จะเข้าป่าน้อยลงค่ะ เห็ดทรัสสวยมากโอ้ยปีนี้ปีของเขาเลยนะพูดตรงๆ ปีที่แล้วว่าเยอะแล้วปีนี้เยอะกว่าค่ะ ปีที่แล้วนกเก็บจนถึงเดือนมีเดือนไหนเดือน November เดือนพฤศจิกาเลยค่ะ ปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ดูสภาพอากาศก่อน เหมือนฝนจะไม่มี ขาเขาสั้นนะคะ เพราะว่ามอสไม่สูง เห็นหยิบแบบนี้ก็เปราะบางอยู่นะคะ เห็ดแตกหักง่าย ไม่ได้ เดี๋ยวขยับใกล้ๆค่ะ ดูนะ สวยมาก สวยอลังมาก สุดยอด เริ่มคลิปก็ตัดอย่างเดียวเลยนะทุกคน หวังว่าวันนี้เราจะโชคดีได้เห็ดเยอะ เจอเห็ดเหลืองบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิป เน้นเก็บเห็ดแตรเป็นหลักค่ะช่วงนี้ ราคาเขาเท่ากันเลยทุกคนจ๋า เห็ดแตรโลละ40อ๋อใช่40ละ ขายเมื่อวาน40เห็ดเหลืองโลละ50คิดดู หายากมากนะเห็ดเหลืองช่วงเนี้ย ราคาเท่ากับเห็ดแตรเลย งั้นเราเก็บเห็ดแตรดีกว่า มันเยอะอะ เห็ดผึ้งหวานก็ออกอีกรอบนะคะทุกคน แต่นกไม่ได้เข้าป่าเห็ดผึ้งหวานค่ะ ช่วงนี้คือแบบมันมือมากกับการตัดเห็ดทรัท เห็ดผึ้งหวานก็เลยบ่ได้ไปเก็บเลย แต่ว่าเก็บมากินอยู่นะคะ ได้มานิดหน่อยก็เอามาแกงอยู่ เห็ดผึ้งหวานราคาเกรด1เกรด A โลละ80แต่ว่าไม่ได้ไปหาเขาค่ะ หลายคนน่าจะอยากชมคลิปเห็ดผึ้งหวานไปดูช่องพี่วันเด้อ ของพี่วันมาดามบ้านนาสวีเดน แกไปเก็บเห็ดผึ้งหวานอยู่ ช่วงนี้นกเข้าป่าเห็ดทรัทค่ะ ขาป่องๆ ขาอ้วนๆอวบๆหญ้าใบเรียวพวกนี้ เก็บยาก เกาะดีมากเลย เริ่มที่จุดไกลก่อนนะคะ สับมาแต่ไกลเลย เก็บช้าเก็บเร็วมันขึ้นอยู่กับสภาพที่เห็ดเกิดนะคะทุกคน ถ้ามีหญ้าใบเรียวเยอะแบบนี้ มันก็จะสับเร็วไม่ได้ มันต้องค่อยๆเอา เดี๋ยวหญ้ามันดึงเห็ดด้วยค่ะ ทำให้เห็ดมันแตก ทุกคนดูแมงอัน เห็นไหมคะ อันนี้กัดเจ็บมากเลย ดูเห็นหรือเปล่า ไปส่องถูกกล้องไหมไม่รู้ โอ้ยยากระเลย ค่ะหญ้าใบเรียวพวกเนี้ย มันเกาะดีมาก ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นว่ามันเกาะดอกเห็ด เวลาเราดึงก็จะทำให้เห็ดเราขาด นี่เอาแบบนี้ เห็นไหมมันเกาะไว้ รีบ ก็ขาดหมด หรือดูกลุ่มนี้กัน ได้ ไม่ได้ เลือกดูทีละดอกค่ะ ไม่ได้โชว์ดอกเห็ดนะทุกคนเห็นนกทำแบบนี้คือ <laughs> นกเอามาดูตัวเองด้วยเอามาดูเห็ดนะคะ เห็นไหม โอ้ไม่ได้ เอาแล้วครึ่งแล้วทุกคนจ๋า เห็ดหนึ่งกลุ่ม เด้อเห็ดเราสวยมากเห็นไหมผลของการค่อยๆเก็บ <laughs> ไม่มีหญ้าติดมาเลย สวยมากค่ะ เก็บเห็ดต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ ถ้าอยู่ในดงหญ้าแบบนี้ ใจร้อนไม่ได้เห็ดสวยนะ เสียงรถ อยู่ข้างทางนะคะทุกคน เก็บเห็ดทรัทนกจะไม่ไปไกล เอาใกล้ๆทางพอ เก็บเต็มเราจะได้กลับไปรถ สวย ดูหญ้านะ ดูใบหญ้า ค่อยๆกระแสนั่นออก ไม่ได้ ทำมันเละ เก็บไว้ มุมนี้ ฉันก็จิ้มเธอเหมือนเดิมแหละ ขอนะ โอ้ย โอเค นี่ ปุ๊บ ได้ โอเค หญ้าฝอยติดไม้ติดมือมาก เอ้ย โอเค นี่ออกไปเลย ออกไปหน่อย ออกไปหน่อย เดี๋ยว ใกล้เต็มแล้วทุกคน ขยับอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยป่า มอสสวย ต้นไม้สวย ทุกคน จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวกลุ่มนี้เสร็จก็น่าจะเต็มละ เห็ดเยอะและสวยมากเลยค่ะทุกคน หอบ <laughs> หอบแล้วจ้ะ หอบแฮกๆ <laughs> แค่นี้ก็หอบนะ เดินข้ามไม้นะคะ ทุกคนจ๋า ที่เขาตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ แล้วก็มอสที่มันสูงนิดนึง ต้องยกขาข้ามมอสอะไรอย่างเงี้ย มัน <laughs> ก็เลยใช้พลังงานนิดนึง ดูดูนะ เก็บยาก หญ้า เยอะ แต่เห็ดก็สวย ยากเราก็เก็บ เก็บแบบใจเย็นๆทุกคน ใจร้อนไม่ได้ เดี๋ยวเห็ดไม่สวย ค่อยๆแงะกันตรงนี้ทุกคน ใช้เวลานิดนึงนะคะ ดูดูดู หยิบเอาทีละดอกแล้วกัน ลุ้นดีนะทุกคน ว่าเราจะเจอดอกสวยหรือว่าดอกไม่สวยอะไรเงี้ยจิ้มขึ้นมา <laughs> ค่อยๆดูไป โอเคแล้วค่ะ แต่ตรงนี้ มาลุ้นก้อนนี้กันค่ะ จุดนี้น่าจะไม่ได้ดูสีคล้ำละ แต่ว่าเดี๋ยวขอส่องใต้ดอกก่อน ได้อยู่ ฉีก โอเค เราเอาแค่นี้แหละ ที่เหลือน่าจะ ไม่ค่อยได้ละ เอาดอกสวยๆดีกว่า จุดนั้นแก่ละ เอาไม่ได้เด้อทุกคนจ้ะขออภัยด้วย เต็มแล้วทุกคนจ๋า โอ้ดูสิ สุดยอดมาก ได้แล้วค่ะหนึ่งตะกร้าวันนี้ สวยมากนะคะ เห็ดเราสวยสุดๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เรามาลุ้นกันต่อตะกร้าที่2ค่ะว่าเราจะได้ไหม สวัสดีค่ะ